ครับ
เอางานทั้งหมดครับ
นี่ครับจากป่าครับ
จริงบ่ย่านวะย่านแต่มุ้ยป่าวะ
บรรยากาศครับ
นี่หมองลุงจริงบ่ย่านย่านแต่มุ้ยป่าวะ
ขอย่างนั้นผมก็ขอย่างหอยคัน
โอ้เฮ้ยครั้งอยู่ห้องบักแก่ เฮ้ยหมอลำขึ้นวะ นี่เสียงมาถึงว่า
ปลาปิ้งปลานึกทำนี่บ่อยู่ หมอลงมาหาตัวใหญ่มั้งกันนะ
เอ้าลุง
โอ้
ลุง ปลาแม่ต้นนั่น ปลาลำ
เดี๋ยวดึงไว้เลยเอาทาตัวใหญ่ยังปิ้งนะครับ
ปลา บ่ เออกำงี้ลงพอ บ่มาอัน ก้อยบ่
ตกแรงมากเป็นสีน้อย ไอ้ล้มเนี่ย มือเดียวไอ้เจ้าว่า
ปิ้งปลาพวกปลาหนังนะผมว่าเป็นแต่แซ่บ
บอกน้อง ไอ้รถแมคโครมาเฮ็ดน้องข่อยเนาะ
ปลาขาวนี่คืออยากคนไปตัวน้อยพวก
เอาปลาเงี้ยนะมาจาก
เอาไปยังปิ่ง
ปลาตัวใหญ่ๆครับปลา
ใส่อยู่นี่
โอ้ตัวเขาได้มือเท่านี้
หนังก็ได้ปลาขาวๆมันกินยากครับ
ตัวนี้เขามือเท่านี้
โอ้มันเน่าแล้ว
เอามาด้วย
กินดูบ่
ไอ้น่ะ
มันนี่ทั้งทีเลย
เอามา
โอ้หลอดวะ
ยัง
ไม่
ขอมาปิ้งรถเนี่ย
ไอพี่เพิ่น
ปลาเขาไอ้ปลาไม่จำบ่
เออ
ไว้
จำตัวมือเท่าเลย
ขอมาโหลดครับเลย
มาลวดมาลวด ยังอีกแค่แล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 ่
แม่นแซ่บ
ได้การนี่ ขันอีกว่าบ่บาทต้องเอาขันไทยเนาะ
ทุกปลาเก่าไปเบิดแล้วมันบ่ไง ปลาไม่เห็นบ่นี่ ปลากดจะโตบ่อยู่หั่น
บ้าน ใหญ่เพิ่นได้ตัวหนึงอยู่นี่
ว่า
ตัวดีตัวแดงเด้อบาท
เป็นหยัง
นี่กูว่าเอาคนนี้แล้ว
โอ้บ่ถอดตามผลวะโน ตัวใหญ่วะ
ลุง น้ำแข็งเงินที่แซ่เหลืออีกว่า น้ำแข็งแค่ป่าเนี่ยไม่เหลืออีกว่า
นะเดี๋ยวขอให้นี่มัน
เขาจะมาแซ่ป่าอีกหน่อยนึง
ปิ้งปลาวะนี่
นั่นไม่ใช่ป่านนะ
ครับ มักไว้ก่อนเอาอกเกียร์เลย
เฮ้ย
เจอของแล้ว
เออวางสั่นเลย
เจอไว้เย็นบ่เป็นหยัง
ปลากำ
ตัวนี้เอาไปถ่าคักๆด้วย
โอ้ปวดเลย
มือนั้นคือว่าน้ำเฮาคือว่ามีแตะมักตัวใหญ่ๆสั่น
ว่ามันมีปลาอย่างไง
ครับ เดี๋ยวได้เบิ่งครับนาย ออน ทัวร์
อืม
เดี๋ยวปลาครับบัดนี้
เนื้ออื่นก็มาไงเหมือนกับบ้านนี่ไหม
โอ้ยยังกินกระปุ่นแต่แซ่บโอ้ย
เออ
ตะกี้คือเดียวบ่เห็น
โอ้ยย่าเราอยากช่วยที่แรกเราบอกว่าเรามาอยู่นี่มีแต่ได้ตัวใหญ่ๆ
โอ้ย
บัดนี้มันบ่คือความคือของเราได้บัดนี้
ครับ
อยู่นี่แก่มอนบัดทุกคน
ตักปลาครับ
น้องเออมันลงแล้วบ่คือมือเศร้านี่แล้ว
ปลากำลังขึ้น
แก่อยู่
นี่บ่ยามันบ่คือมือเศร้านี่แล้วจ้า
บอดฝีมืออยู่แล้ว
มือเศร้านี่อยู่ขอบนี่มันมีเหมือนจ้า
แก่มันบัดทุกคนอยู่ มันบ่เอาหยังมันเอาหมูเขาเจ้าเลยถุงแยงมันบ่เอาเนาะ มันเอาสองตัวถุงแยงเนาะ หมด
จะมีน้ำแข็งมาให้เพิ่นอยู่บ่ล่ะ ยายน้อยน้ำแข็งเงินบ่พอแล้วว่าซั่น
บ่
มันดึกเอา หมูเอาตัวหน่อยตรงยางมันดึกเอาสองตัว
มันปลานุ่มนั่นแล้ว
โอ้
อันไหนเน่า
โอ๊ยปลาหนังน่ะแม่มันสิเน่าแม่
ปลาหนังมันสิเน่าเน่าเนาะมีแต่ปลาบ่หนังเลยเน่า
ขอบคุณแม่ครับพื้นที่ครับแคบ
ปลาบ่หนังน่ะ
บรรยากาศสุดยอด
มันตายแล้วเอาแช่น้ำไปเดี๋ยวเรากินเนื้อเนี่ย
ให้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมว่าก็ยังของน้ำไว้ของน้ำเลยครับ
แม่นเด้อทีให้เอาเห็นผมว่าย่างปลา
โอ้โหเดี๋ยวนี่ มาเดี๋ยวปิ้ง
เอามีดมา
ที่นี่เขาจะไว้กินอยู่พี่
โอ้โหหาความกัน
โอ้ย
ตายแล้ว
การเขาที
พอเลย
ปีกตัวใหญ่กว่า
ทายเอาแต่ซุ้มหักคอปลาหลายซุ้มยกสะดุ้งทางนี่ก็มาทายเอาแหน่
หืม
ทายอีหยังปลาตายแล้วยังไปหักคออยู่
มาโชว์โชว์โชว์
โชว์โชว์โชว์
โชว์ว่ะ
เออ
อ้วนเบาอยู่ดีใจได้เจ้าของตัวนี่
มีด
บ่ทายเอาเพื่อนเพื่อนยกสะดุ้ง
มีด ที่ไหนนี่
มานี่เฝ้า
โอ้โห
ย่างนี่บ่เอาเก็ตออกบ่
เอาลูกวีดแม่
ย่าง
ย่างเอาละครับย่าง
วีดแม่เฝ้า
เบา
เอาแค่นี้เอาคือปลาหนึ่งเนาะเซ็คือปลาหนึ่งเก็ตออกก็เนาะ
เอาได้ทุกแนวแล้วครับ
เอาเก็ตออกเลยเนาะหรือบ่เก็ตออกก็แพ้เนี่ย
เอาเลือดออกก็มีแพ้เลยครับ
เก็ตออกก็เนาะ
ซื้ออยู่บ่น้ำแข็งซื้อซื้อให้
อีกนิดนึง
นี่ ใส่ในปลา
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ย่างๆก็ได้ครับเอาสูงสูงก่อน
โยนน้ำแข็งลงมาแบบที่นี่
วันแล้วที่แล้วว่าจะหาพวกยายเอ็น
ก่อนก็ได้
ว่าจะหาซุ่มยายน้อยยายน้อยเพิ่นลงมายังใครอยู่
โอ้ไก่เนาะอะไรเนาะ
เที่ยวคือปลาหนึ่งเนาะ นี่
จะเพิ่งโยกครับพุ่นปลาลาดไปแล้วคุณ
โอเคโอเคโอเคโอ้ต่อไปใส่นี่
ครับเราหาอยู่ มาง่ายกว่าครับ
นายกอบตเด้ นายอบตเด้
มาทู เก็บไป
แข็งดี
โอ้ได้ทุยป่าที่เจ้ามาย่างไฟมันแห้งนี่เด้
เอาท่านบอกเจ้าว่าเบิ่งเนาะ
ตักปลาน้อยน่ะตักปลาขาว
เป็นคนเดียว
เดี๋ยวพลิกไปพลิกมากเลย
แม่น
สีแล้วตักปลาตักปลาขาว
วางในห้องโอ้ย แห้งไปหัวปลาก่อน
โอ้โหไหวโซ่ท่านในตัวอยู่ <laughs> งานขึ้นหลายอยู่นี่
เฮ้ยคนสิขอเจ้าก่อนได้บ่ ให้กินนิดหน่อยแล้วกิน
ไปถามเพิ่นเลย
นี่ครับได้แล้ว
ถือใจเราซะเดี๋ยวเราจะให้
ปากเอาเลยครับนี่ ปากกาครับ
ที่แหละล่ะอันคือผู้ใหญ่เขาเลยให้เอาให้เอาแม่เพื่อผู้ใหญ่ถือเนี่ยน้อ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 ย น้อยจะไปใส่
วางที่บนหน่อยที่สีลายอย่างเดียว
บ่ล่ะเข้าใจกันอยู่กับเราเข้าใจกันอยู่น้องสาวเจ้าของเนาะ
โอ้
ไปโอ้ยไปแห้ง ด้วยเนี่ย ตายกูเขาก็สิด่ากูแล้ว นี่ได้พี่เขาจะ
คันผมปลาได้ดิโอ้ย
เขาปลาได้เขาอยู่เมื่อแล้วนี่
ผมยังคันผมปลาได้ผมมาเตือนเจ้ามาเนาะเจ้ายินสั่ง
เขาสิร้อยนี้คือกันก็สิเป็นจังซี่เห็นกันย่อยๆให้ไป น้องสาวก็สิด่าอ้ายบัด
เปิดหนาวนะ
อืม
เอาก่อนนะเลยเนาะ
มองถึงน้ำจะโยนใส่แมงเหลืองไปด้วยวะ
เลยพ่อ แล้วพ่อปลาสวยกว่า
สมไปด้วยดี
ครับมื้อนี้มาหาปลาครับกับลูกอีสานครับมื้อนี้ครับ
ไอ้แก่เสียงแน่
มาหาปลาครับลูกอีสาน
เว้ย
มานั่งอยู่แพครับตอนนี้ บรรยากาศเย็นมาก
คุณลุงจะปล่อยเสือกแล้วเลย
เลย
เอาไปปาดที่เนี่ย
นั่งเอาอยู่แพครับตอนนี้
มันยิงหัวมันน่ะ ก้อนน่ะ
กำปั่น
ไอ้ผมปั่นเจ้ามา โอ้ยยังหนูไปเป็นหัวผมเนาะ
นี่ครับ
มึงนี่ไม่ผมมัน
ว่า
ไม่พื้นโดนยิงไหม
ปลาเขาเป็นปลาอย่างที่กำ
ไอ้กำนี้
กำใหญ่
อ๋อไม่พื้นนี่ นี่
ไปหาปลาหน่อยนี่พี่ว่าไปกำใหญ่นี่เพื่อน
ฮะ ไปกำไว้
นี่
เนื้อสีแดงคืนเลย
จับขวบมัน
น้องมันดีดลงน้ำ
ไปกำไว้
น้องมันดีดลงน้ำจับหางเธอเล่าเลย
ให้ลูกเรื่องนี้
ว่า
บรรยากาศจังหน่อยครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งด้วย
นี่เจ้าของ
เจ้าของ
ไอ้ชื่อว่ายังไงครับ ซื้อลุงไอ้ลุงไอ้ลุง
นี่ครับผู้คว้าไปกับคว้าครับ
ขอครัวซื้อยังครับไอ้ทุยครับ นี่ครับ
ซอยนิด
ซอยนิด ครับผมเป็นที่ยักซื้อคนนี้ไอ้ใช่
ชัวนิด
ได้การเลยเฮ้ย
โอ้ยไข่ยังเดียวเลย
ใครวะปิ้งบ่นี่
ย่างเลยเหรอ
โอ้ยได้การได้การ
เอาเวิร์ดเลยครับต้องล้างน้ำ
อย่าให้กันด้วยหน่อยเอ้ย
ต้องล้างหรอครับเดี๋ยว
ไปบ่ออกปะ
หมอต้องออกครับ
ปลาตัวน้อยๆนึง
โอ้โหใหญ่เลยว่ะ
ไหน
นี่เดี๋ยวครับบังไว้ก่อน
ครับมาหาปลาบ้านลูกอีสานครับมื้อนี้ ลำมันสาดครับ ไปต่อไป
มาแนวอื่นที่
เลยแบบนี้
ครับผมเลยเนาะ
ครับ มาผู้สาวก็มักยากแต่ว่าแลนขึ้นหน้าลงแล้วก็เล่นโตขึ้นหน้าหลังอยู่ไหม
โอ้ยเท่านั้นครับเป็นผู้ซอยอ่ะ
ยังไงแต่อยู่ทำพี่
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆเฮา
อยู่นี่ได้นี่แม่
เบิ่งนะ
แซ่บๆแซ่บ
ฝีมือบ่ฝีมืออยู่แล้วโคกยังไง ดีใจหลายติ
เดี๋ยวหาไปโบกครับมื้อนี้เสียดสูตรพิเศษ
โอ้ยกูอยากถ่ายรูปเจ้าของไว้เดี๋ยวต่อกูสอดปลาได้
รอก่อนก็ได้ครับรอก่อนก็ได้ ไปจานเลยงามกันผมถ่ายรูปจังหวะกันนะเอ้ยทีเดียวตั้งเลย
โอ้ยอยากฝืนนะตัวนี้ มันอยากฝืนนะเลยเนาะ
เออกูได้เป็นเม่นวะที่เลียดหลายเลยวะ
เนาะ
แม่ออกแม่ปลาไอ้นี่
เป็นเม่นกูได้เป็นเม่นนี่นี่
น้อยน้อย ทุกคนเพิ่นนั่นมาแน่นั่น
ครับลูกอีสานครับนี่
เดี๋ยวเราได้ครับ
เอ้ย
ไม่เสียมเราไปวานอยู่
ลงมาลงมา
ไม่เสียมเอาไปวานอยู่
เอาเลยเอาออกครับ
ฮะ ไม่เสียมไปวาน
ลงมาหามันยังเจ้าขาเขาเลยยากกว่านี้ล่ะ
บ่มีให้พี่น้องเขาดอก
เฮ้ย
วาน
ผมข้ามมาเสียงเลยนะครับ
ใกล้จะตายล่ะ
โอ้
น่าจะเป็นทอดเขา
มึงเดี๋ยวไทยเล็กน้อยโอ้ยมึงมาแก้วนี่ไหมแก้วเรานี่ไหม คลาสสิก
พี่กินเลยเนี่ย
แก้วเรา150ไปเรื่อย
พี่แค่ไหนพี่แค่ไหนกินเลยเนี่ยโอ้อุตส่าห์มาบ่ทันได้นี่ แม่นบ่
โอ้ยพอดีนี่คือบ่บอกข่อยเนาะ
บ่ยังว่าเฝ้าเบิ่งไหน
มา
ยังว่าบอกยายหน่อยอยู่เดี๋ยวไปซะหน่อยอย่าว่ากันเด้อยังว่าอยู่
เอาด้วยครับ เอาเนี้ยผมว่าทางผม บรรยากาศครับ ถ่ายไปกำใหญ่ก่อน
เยอะ เขาลองหลายๆกินดิบนะ
แม่นี่ครับกินซุปอยู่นะ
โอ้ยเดี๋ยวดำแต่ว่าท่านนี่
แม่นบ่ครับน้ำจังซี่บ่เป็นตานี่บ่ครับ
อะไรครับ
สวย
ปลาจังซี่บ่เป็นตานี่เนาะ
ไปแล้ว
โอ้เกือบตัวนี้ซั่น
โอ้ย
กินซุปแล้วก้อยก็คือหรอครับก้อยต้อง
แม่นอยู่เพราะว่าปลาอันนี้เนาะ
ไทย โตของหมูมันเอาขึ้นไปเห็นไหม
ปลาเป็นอันนี้เนาะปลาเหนียวเอียง
น้ำไม่
ครับมันไหนมันนอกน้ำครับมันไหน
จักน้ำเอียงเนาะ
นอกน้ำเพื่อนอกน้ำ
อากาศมันออกซิเจนมันบ่แห้งครับ
เออ
แต่ว่า น้ำคุณแล้วเมื่อไอ้น้ำร้อนกับน้ำเย็นมาปะทะกัน
ครับ อืม
อากาศมันเลย นั่น มึงคือไอ้คนห้อง
กินซุปครับแต่ว่าผม
มุดลงไปครับ
แสดงว่าต้มเหรอผมแสดงว่าก้อยผมต้มเลย
ครับ มุดลงไป แล้วก้อยยังค่อยว่า
ต้มนะครับผมว่าจะต้มน้ำ
ต้มนะฮะ ต้มทุกเหจังค่อย
เอาปลาหน่อยปลาหน่อยนุ่งนิด
ไม่เลยตัวต้ม
ไปวันไป
บอกเป็นยังครับเอา ยินได้ก็ได้
ยายน้อยก็กวักมือยายรุ่นแล้วยังบ่ยอมลงมาแล้วใส่หัวไม่สบางไหนนี่
แต่ท้ายไหม ตั้งใจหาก่อน
เท้าไม่เท้าเท้าไม่เท้า
เอ้ยพวกเจ้าคิดยังที่ฝนตกมือบ้านนี่แม่ตกแค่สั้นนั่น